ในสมัยโบราณโดยเฉพาะในช่วงยุคเฮอันความรักระหว่างเพศเดียวกันโดยเฉพาะระหว่างชายกับชายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสิ่งผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างขุนนางหรือนักบวชกับศิษย์ชายเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปและถูกบันทึกไว้ในวรรณกรรมต่างๆอย่างในเรื่องเกนจิโมโนกาตาริซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณกรรมเอกของญี่ปุ่นในยุคนั้นมีอยู่บทหนึ่งที่พูดถึงตัวละครเกนจิปฏิเสธที่จะนอนกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่เลือกที่จะนอนกับน้องชายของเธอแทนเพราะเกนจิพบว่าน้องชายของเธอนั้นงดงามกว่าต่อมาในยุคซามูไรหรือสมัยมุโรมาจิถึงเอโดะมีแนวคิดที่เรียกกันว่าชูโดซึ่งหมายถึงความรักระหว่างนักรบชายที่ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่มีเกียรติโดยมักจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างซามูไรอาวุโสกับลูกศิษย์วัยรุ่นอย่างไรก็ตามเมื่อญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคเมจิและเริ่มรับอิทธิพลจากตะวันตกมากขึ้นค่านิยมแบบตะวันตกที่มองว่ารักเพศเดียวกันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมก็เริ่มมีอิทธิพลทำให้การแสดงออกของรักเพศเดียวกันถูกจำกัดมากขึ้นโดยในระยะเวลาสั้นๆระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ การรักร่วมเพศถูกทำให้ผิดกฎหมายเพื่อสร้างภาพให้ชาวตะวันตกเห็นญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีอารยธรรมสูงเหมือนพวกเขาซึ่งจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมุมมองต่อรักร่วมเพศในประเทศญี่ปุ่นเพราะก่อนจุดนี้การรักร่วมเพศถูกมองว่าเป็นเพียงรสนิยมทางเพศที่มีรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของซามูไรแต่ด้วยการเข้ามาของศีลธรรมแบบตะวันตกการรักร่วมเพศได้ถูกมองเป็นครั้งแรกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ปกติไม่ถูกต้องซึ่งเป็นรากฐานของมุมมองทางศีลธรรมใหม่ของญี่ปุ่นที่ถูกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน